สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอ่าก็มาพบกับอัตราเหมือนเดิมนะคะอ่าซึ่งอาจะลงแนวทางให้ทั้งหมด สอง อี พี นะคะวันนี้นะคะอ่าก็คือ อี พี ที่ เจ็ด และ แปด อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด ของงวดประจำวันที่ สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นทางของล็อคพารวย แนวทางของแต๋วจ๋าพารวย แนวทางของเอาให้รวย แนวทางของแอดติ๊กนะคะ แนวทางของแอดวาสนา แนวทางของพลังเต่าหับ แนวทางแอดชวโร ซึ่งได้แบ่งปันอยู่สองฉบับนะคะ แนวทางของเลขพิชิตโชค แล้วก็ปิดท้ายที่ดับล่างแม่นทุนแอสตังนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่แนวทางของล็อคพารวยนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะล็อคพารวยนั้นเข้าสองล็อกนะคะล็อกสองได้สองเจ็ดสองตัวตรงๆนะคะแล้วก็ล็อกแปดได้แปดห้าสองตัวล่างตรงๆนะคะในงวดนี้ได้มาแล้วนะคะล็อคพารวยมีเหตุที่รอเจ้านี้อยู่ไหมนะคะ ล็อกหนึ่งถึงล็อกศูนย์เลยนะแคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะคะอ่าในงวดนี้นะคะให้ล็อกหนึ่งนะคะเน้นที่หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าล็อกสองนะคะเน้นที่สอง สาม สอง หก สอง แปด สอง เก้าล็อกสามก็จะให้เน้นที่สาม สาม สาม หก สาม แปด สาม เก้า ล็อกสี่นะ สี่ สาม สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้านะคะล็อกห้านะคะ ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้าล็อกหกก็เน้นที่ หก สาม หก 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 แปด หก เก้าล็อกเจ็ดนะ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้าล็อกแปดก็จะมี แปด สาม แปด หก แปด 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 เก้าล็อกเก้านะคะ เก้า สาม เก้า หก เก้า แปด เก้า เก้าและล็อกศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะคะล็อกงวดนี้เนี่ยล็อกพารวยเข้าอย่างไม่ลุ้นกันนะคะท่านที่ตามหารั้วรออยู่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแอดวาสนานะคะที่รันเข้าที่สองเจ็ดสองตัวบนตรงๆนะคะในงวดนี้ให้มาเห็นกันไหม ตัวเลขสีขาวๆเนาะในงวดนี้ให้มาคือ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด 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 หก หก สี่ หก ห้า หก หก และหก หนึ่งนะคะงวดนี้ใช่ไหมลุ้นกันนะคะระวังเลขหกหรือเก้าด้วยนะคะระวังด้วยนะอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูในทางของแต๋วจ๋าพารวยนะคะสำหรับคู่ที่แล้วนะคะแต๋วจ๋าพารวยนั้นก็เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่นห้าที่หลักอ่าหน่วยล่างนะคะแล้วก็ได้ห้า แปด สองตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะในงวดนี้ให้มาแนวทางตามนี้เลยนะคะอ่าเป็นแนวทางงวดนี้เลขเด่นที่ศูนย์ สี่ เจ็ดนะสองตัวและสามตัวให้แคปหน้าจอไปนะและระวังเบิ้ลด้วยนะคะงวดนี้ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด นะ อ่าดูกันนะคะว่างวดนี้ใช่หรือเปล่านะคะทางแต๋วจ๋าพารวยนะแต๋วจ๋าพารวยนะคะ มาที่แนวทางของท่านนี้นะคะ เอาให้รวยงวดที่แล้วนั้นเข้าที่เนั้นให้เด่นห้านะคะ แล้วก็ได้ห้าแปดสองตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองใช่ไหมคะ สำหรับในงวดนี้ให้มาแนวทางเอาให้รวยนะอ่าเด่นที่หกนะสองตัวให้เน้นที่หกเก้า หกศูนย์ หกเจ็ด และหกแปด แล้วให้หลักร้อยมาคือหก เจ็ด แล้วก็เก้านะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้ในทางของเอาให้รวยจะเข้าอีกไหมนะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของพลังเต่าหาผู้ที่ดานั้นไม่เข้าหลุดไปนะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางเด่นที่เจ็ดกับสอง โดยให้อ่าเด่นเจ็ดนั้นเน้นที่เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ศูนย์ เจ็ด และสามเจ็ดนะคะอ่าส่วนเด่นสองนั้นนะคะก็ให้เน้นที่สองห้า สองหก หนึ่งสอง และสี่สอง ท่านที่ตามหาลงให้แล้วนะคะ พลังเต่าหาบงวดนี้นะคะ มาที่แนวทางของแอดชวโรจน์นะคะ เจ้านี้ได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางชุดสองตัว ซึ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะคะที่แล้วก็ที่เป็นแปดห้าสองตัวล่างตรงๆนะคะ ในงวดนี้ให้มาคือ สี่หก สี่เจ็ด สองสี่ และสองห้า มีใครที่รอเจ้านี้อยู่ไหม ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะต่อมาฉบับที่สองฉบับนี้เป็นแนวทางเลขเด่นหลักสิบบนที่แล้วนั้นไม่เข้านะ นะคะ ในงวดนี้ให้มาแนวทางให้เด่นสิบบนที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่าก้อนนี้จะเข้าหรือเปล่าแคปหน้าจอกันไปนะคะ แอดนำมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมเหมือนเคยนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของแอดติ๊กหรือว่าคุณไกรฤกษ์นะคะที่เราต้องบอกว่าอ่าถ้าวิ่งรูดห้าก็รวยกันไปใช่ไหมคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะให้มาอัด วิ่งที่หกนะก็บอกว่าหกมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะห้าชุดสามตัวและสองตัวมานะคะก็จะมีเจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดหกหก เจ็ดหกเจ็ด หกศูนย์ ศูนย์หก หกหนึ่ง หนึ่งหก หกสอง สองหก หกเจ็ด เจ็ดหก และหกหกนะคะงวดนี้นะคะให้อัดหนักๆบนล่างนะ หกหนึ่ง หนึ่งหก เจ็ดหกหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดแอดติ๊กงวดนี้จะเข้าอีกไหมลุ้นกันท่านที่ชอบเลขวิ่งรูดนะคะก็ลองดูนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะแอดติ๊กนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ อ่าเลขพิธีโชคนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าให้ห้าบนใช่ไหมแต่ว่าไปลงล่างนะคะเจ้านี้เป็นแนวทางบนก็จริงนะแต่ว่าสามารถลงล่างได้นะคะห้าไปอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะสำหรับในงวดนี้ให้มาเลขพิธีโชคนะคะเด่นบนที่สามรองเก้านะคะสามรองที่เก้านะคะอ่าย้ำนะคะว่าเจ้านี้เป็นแนวทางบนนะแต่ว่าสามารถลงล่างได้ด้วยนะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลองลุ้นกันนะคะเลขพิธีโชคนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของเลขดับหรือปิดท้ายที่ เลขดับล่างไม่ได้ลงทุนแอสตังนะคะซึ่งมีเลขดับทั้งหมดสิบหางนะคะต้องบอกว่าดับตรงๆเท่านั้นนะคะไม่ต้องกลับนะคะถ้ากลับเขาก็จะกลับให้เองนะคะสำหรับที่นั้นผ่านไหม ผ่านทั้งสิบหางเลยนะเพราะออกแปดห้านะคะสำหรับในงวดนี้นะแอสตังบอกว่าให้ดับล่างไม่ลงทุนนะคะอยู่ที่ สามศูนย์ เก้าแปด หนึ่งสี่ ห้าหก แปดห้า เจ็ดสอง ศูนย์สอง หกเก้า สองเจ็ด แล้วก็สี่สาม นะคะท่านที่รอแนวทางของท่านนี้อยู่นะสำหรับเลขดับนะแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแนวทางเลขดับนะคะแอดจะลงวัช อี พี นะคะแต่บาง อี พี อาจจะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นก็ หาได้ที่หน้าปก อี พี ได้เลยไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนนะคะแอดก็จะลงให้ตามนั้นนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ไม่เรียงกันนะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดของงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะท่านใดที่ได้ชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะคะอ่าแล้วก็แนวทางไหนที่ ขอเข้ามานะแอดถ้าเจอนะคะแอดก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะหรือ แนวทางไหนที่มีน้อยๆนะคะแอดก็จะอาจจะตอบคอมเมนต์ไปให้นะคะท่านที่ขอมานะบางแนวทางแอดอาจจะไม่ รู้จักนะคะถึงแม้ว่าแอด ทำช่อง YouTube มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะก็อาจจะไม่ไม่ได้รู้จักแนวทางทั้งหมด นะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่ ติดตามใหม่ๆนะคะแอดต้องบอกอีกครั้งนะแนวทางหาได้ที่หน้าปก อี พี ได้เลยนะคะแนวทางก็จะมีตามรายชื่อนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เรียงตามนั้นนะคะอ่ากรอไปได้เลยนะสำหรับในแต่ละ อี พี นะคะเพราะว่าอ่าไม่ได้เรียงตามที่ขึ้นรายชื่อไว้นะคะแต่เลขดับจะอยู่ที่ท้าย อี พี เลยกรอไปได้เลยนะ ค่ะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ